ในวันที่ 10 11 12 13 14 เมษายน 2564 ก็คือเดือนหน้าทองคำจะทำนิวไฮอีกครั้งหนึ่ง อย่างน้อยๆก่อนสิ้นเดือนเมษายนทองคำจะอยู่ที่บาทละ 50,000 บาท รายละเอียดนะครับ เดือนเมษายนนะครับ10 11 12 34 เมษายน 68 ทองคำจะทำนิวไฮพุ่งทะยานอีกครั้งหนึ่ง ประจำเดือนเมษา ใช้อะไรมาทายครับ ดาวจันทร์ราชาโชคครับตรีโกณกับมฤตยูนะทองคำจะพุ่งทะยานครับเห็นไหม ในช่วงระหว่างวันนี้5 วันช่วงนี้ทอง ดาวจันทร์จะอยู่ที่ ดาวจันทร์ส่วนใหญ่จะสถิตอยู่ที่ราศีกันครับได้ตำแหน่งที่ทรงพลังนะครับราชาโชค ตรีโกณกับมฤตยูที่ภพกดุมภะของโลกนี่ดวงโลกนะครับดวงโลกลัคนาอยู่ราศีเมษนะครับ กดุมภะก็การเงินเศรษฐกิจของโลกการเงินนะเพราะเงินทุกสกุลมันก็ต้องใช้ ทองคำไปเป็นหนุนค่าเงินนะครับ ยังไงนี่เดือนเมษายนเนี่ย ทองคำมีบาทละ 50,000 อยู่แล้วครับ เพราะวันนี้ บันทึกคลิปวันนี้วันที่ 20 มีนาคม 2568 นะครับวันนี้เนี่ยทองคำ ไทยเนี่ยก็ ทองรูปพรรณนี่ก็อีก800 บาทก็จะ 50,000 อยู่แล้วนะครับก็ ทองรูปพรรณก็ 49,200 บาทนะ อีก800ก็ 50,000 แล้วนะครับ ก็คือว่าไอ้คลิปก่อนหน้านะที่ผมทาย ทองคำทำนีไฮนะ ก่อนหน้านี้ก่อนคลิปนี้ก็คือผมทายอัปโหลดลงช่อง YouTube เมื่อ 25 ธันวาคมปีแล้วนะครับถ่ายล่วงหน้านะครับผมทายว่า 28 มกราคม 68 เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายน 2518 เนี่ยทองคำจะทำนิวไฮเป็นระยะระยะนะครับ ก็ตรงตามจริงๆพอ ต้นเดือนกุมภาเนี่ยนะครับก็ตรงเป๊ะเลยที่ผมทำนายนะครับ ทองคำก็ทำนิวไฮประจำเดือนกุมภาไปแล้วเดือนมีนาเดือนนี้ก็ทำนิวไฮอีกนะประจำเดือนก็ทำนิวไฮไปแล้วช่วง 17 18 19 20 วันนี้4 วันช่วงนี้ทองคำทำเนี่ยทองเมืองนอกเนี่ยทะลุ 3,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์เป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกของโลกนะครับ และทองไทยก็ อีก800 บาทก็จะ 50,000 อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเดือนเมษาเนี่ย 50,000 มีแน่นอน 100% นะครับคือจะทำช่วงไหนอ่ะ ผมก็มานึกเดือนเมษายนเนี่ยมันจะทำนิวไฮช่วงไหนเนี่ยผมส่องกล้องดูแล้วนะก็คือช่วงนี้10 11 12 34นะครับ คือปกติเนี่ยบางคนที่มีความรู้ทางโหราศาสตร์จะเถียงว่าเอ๊ะดาวจันทร์มัน2 วันครึ่งไม่ใช่หรือเนี่ยอยู่แต่ละราศีเนี่ยถูกต้องครับนะ2 วันครึ่งเนี่ยผมตีเป็น3 วันเลยเลขกลมๆ3 วันไปเลยนะครับเพราะผมไม่ชอบยิบย่อยอยู่แล้วนะครับ และผมก็แถมให้ บวกลบ1วัน บวกลบอย่างละ1วันไง ก็คือ ล่วงหน้า1วัน หลังสุดนี่ก็1วันก็คือ3 3บวก2ก็เป็น5ก็คือ5วันครับช่วง10 10 11 12 13 14 เมษายน68นะช่วง5วันช่วงนี้ระหว่างนี้แหละ ทองคำทำนิวไฮแน่นอนครับอย่างไงก็มี 50,000 นี้อยู่แล้วนะครับอันนี้ทายไปแล้วนะผมใช้อะไรทายใช้ดาวนะครับดาวชุดไหนดาวจันทร์ครับได้ราชาโชคในที่แรงมากครับนะ ทีนี้ อันนั้นมันไกลไปครับเมษายนเอาเดือนนี้แหละเดือนมีนานะครับ ปลายเดือนมีนาเกิดสุริยคราสนะครับผมขยับหน่อยนะ เนี่ยปลายเดือนมีนาเกิดสุริยคราสนะครับ29มีนาคม68ก็อีกไม่กี่วันอีก8วันนะครับ วันนี้วันที่20มีนาคม68นะผมบันทึกคลิปวันนี้นะครับจะอัปโหลดก็อัปโหลดพรุ่งนี้นะครับเพราะผม ตอนนี้มันตีหนึ่งแล้ว <laughs> ตอนนี้มันตีหนึ่งมันเป็นข้ามไปเป็นวันศุกร์ไปแล้วนะครับนะครับก็จะกลายเป็นว่าอัปโหลดวันศุกร์ที่21นะจริงๆไม่ใช่หรอกผมบันทึกคลิปวันนี้ ตีหนึ่งของ วันคืนวันพฤหัสนะครับนะนี่ไม่สนใจมาเลยครับมาตรงนี้ดีกว่า29มีนาคมนะผมบวกลบ2วันนะ บวกลบ2วัน ก็คือเริ่มตั้งแต่27นะ27 28 29ครับแล้วก็30 31 5วันช่วงนี้ ไม่แน่นะผมใช้คำว่าให้จับตานะครับให้จับตาอันนี้ผมไม่ได้ทายนะ ตรงนี้ผมไม่ได้ทายนะแต่เนี่ยผมทายนะครับทายนิวไฮเดือนเมษายนนะแต่อันนี้มันมีสิทธิ์นะภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกว่า มีเกณฑ์ที่จะทำนิวไฮนะครับเพอๆนะ ไม่ต้องรอเมษาแล้วครับเนี่ยไอ้นี่ช่วงนี้แหละ27 28 29 30 31มีนาเนี่ยเพอๆทองคำ ถึง 50,000 นะไม่แน่นะครับถึง 50,000 นะครับนะให้จับไม่แน่ครับประมาทไม่ได้นะครับเนี่ยเพราะว่า ดาวจันทร์เนี่ยดาวจันทร์อาทิตย์ จันทร์อาทิตย์แล้วก็ราหูที่อยู่ภพ วินาศของโลกนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ตรีไม่ใช่ตรีโกณอันนี้ทำมุมโยกครับทำมุมโยกกับมฤตยูด้วยนะเห็นไหม ที่ภพกระดุมพระก็คือการเงินเศรษฐกิจการคลังนะการคลัง การเงินมันต้องมี ทองคำเป็นหนุนอยู่แล้วนะครับมีสิทธิ์ครับไอ้ช่วงสุริยคราสเนี่ยใกล้ๆสุริยคราสเนี่ยก็คือ27 28 29 30 31มีนาคมเนี่ย ทองคำมีสิทธิ์นะทำนิวไฮนะครับหรือมีเกณฑ์นะอันนี้เป็นข้อสังเกตนะเรามาเป็นนักโหราศาสตร์สังเกตการณ์ตรงนี้ไปด้วยกันเนี่ยนะ ก็คือสุริยคราสเนี่ยผมว่ามันมีผลแน่นะ ในการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำการเปลี่ยนแปลงทุกรูปแบบ มีอยู่2อย่างคือเปลี่ยนแปลงทางที่สูงขึ้นราคาสูงขึ้นกับราคาต่ำลงหรือย่อลงครับนะแต่ผม ส่องกล้องดูแล้วเนี่ย ผม เชื่อลึกๆมั่นใจค่อนข้างมากนะว่าสุริยคราสเนี่ย ทองคำจะทำนิวไฮนะครับเผลอๆไม่แน่นะครับประมาทไม่ได้นะ ไม่ต้องรอเมษาแล้วครับเผลอๆนี่ปลายมีนาเนี่ยทะลุ 50,000 นะครับทองคำไทยนะ 50,000 นะครับ ทองเมืองนอกก็ Gold Spot มันก็300 3,000 100 200แล้วก็ว่าไปนะผมไม่ค่อยเก่งเรื่องพวกนั้นหรอกนะการทายทองคำผมเนี่ยผมไม่มีกราฟทางเทคนิคอะไรนี่ที่นักเทรดทองที่เขาทายกันเนี่ยนะ แนวรับแนวต้านอะไรผมไม่รู้นะครับผมใช้ดวงดาวล้วนๆครับผมทายมา20 ปีแล้วนะไม่ใช่ทายผมศึกษาพวกนี้มา20 ปีแล้วพวกทองคำเนี่ยขึ้นลงพวกนี้เรื่องทำนิวไฮเนี่ย นะครับ แต่เพิ่งออกสื่อก็คือช่องแรก เนี่ย YouTube เนี่ยคือ YouTube ช่องนี้ก็ออกช่องนี้แหละทายทองคำช่องนี้แหละครับ ทายครั้งแรกเมื่อ มกราคมนะมกราคมกุมภาปี 66 นะครับช่อง YouTube ผมช่องนี้เปิดมาได้มีอายุได้2 ปี 3 เดือนแล้วนะครับเปิดใหม่ๆผมก็ถ่ายแล้วครับก็ถูกเลยครับถ่ายคลิปทองคำทำนิวไฮทุกครั้งถูกทุกครั้งนะครับถูกทุกครั้งเลยนะครับ อันนี้คือแถมให้นะครับแถมให้แล้วทีนี้ พฤษภาคมปี 68เนี่ยคือถัดจากเดือนเมษาเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับ เสาร์ย้ายราหูย้ายเนี่ยราหูนี่ก็ย้ายออกจาก ภพวินาศโลกดาวเสาร์ก็ย้ายไปอยู่วินาศโลก แล้วดาวพฤหัสเนี่ยย้ายออกจากภพการคลังของโลกมาอยู่ที่ภพสัจจะของโลกเนี่ย ดาวบิ๊กเบิ้มเนี่ยย้ายเนี่ย ผมว่าต้องมีผลต่อทองคำนะถึงตอนนั้นผมจะทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับนะเอาตัวนี้เอาสั้นๆนี้ก่อนนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็สั้นๆนะจบแล้วนะครับจบแล้วนะครับ จุดประสงค์การทำคลิปนี้ของผมก็คือว่า คลิปอย่างนี้มันไม่ได้ตังค์หรอกนะครับนะไม่ได้ตังค์หรอก ผมสู้ไปทำคลิป ทำนายลัคนา ราศีตุลลัคนาราศีมังกรลัคนาราศีกุมลัคนาราศีธนูมิถุน ลัคนาสิงห์ลัคนาราศีกันเนี่ยนี้ได้ตังค์ดีกว่านะครับนะครับ ทำงานอย่างนี้ไม่ได้ตังค์หรอกครับแต่ว่าผมก็เห็นว่าผมชำนาญนะ ผมชำนาญและวิชานี้ ไม่ได้เรียนจากใครนะครับผมศึกษาค้นคว้าเองนะครับไม่ได้ไปลอกใครไม่มีใครสอนนะครับและไม่มีในตำราด้วยนะครับนะ แต่ตำราบางเล่มใช้ดาวอาทิตย์ทาย อันนั้นดาวอาทิตย์มันทายได้แค่ทองคำมันย่อแล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงอันนี้ใครก็ทายได้ ทายแบบนี้ไม่ต้องให้นักโหราศาสตร์ทาย ไม่ต้องให้นักเทรดทองคำมีอะไรพวกนี้ไม่ต้องหรอกนะเพราะทองคำมันมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงอยู่แล้วนะครับนะแต่ผมทายนี่คือผมเน้นทายเฉพาะทองคำทำนิวไฮคือทำลายสถิติเดิมนะครับ คือทายอย่างนี้มันยังไงล่ะมันเวอร์วังกว่านะครับนะมันเฉียบขาดกว่านะครับบังเอิญผมรู้ตรงนี้นะครับ เรียกว่าบางคนก็เชื่อผมอะนะคือ ทองมันถูกก็ซื้อมานะครับ แพงก็ขายออกไปก็ เอาส่วนต่างกำไรไปซื้อต่อไอ้ตอนที่มันย่อนะเล่นไปแบบนี้แหละนะครับนะผมก็เล่น สไตล์ผมนะแบบนี้นะครับนะ เอาละครับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับนะขอบคุณครับท่านที่ติดตามชมเห็นว่าคลิปมีประโยชน์ก็ ช่วยแชร์ไปนะครับนะก็ขอบคุณครับท่านที่กดติดตามนะครับนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ